วันนี้แหวกขี้เลยเนี่ย
สุดจริง ดีนะเรียกมา ถ้าหมูเอเรียกนี่ หมูเอเรียกไม่มีนะสามดอกแล้วหมูเอแค่เองนะครับนะ
นี่ที่ผมได้ดูแลแบบนี้เลย เออเพลงแบบนี้เพลงแบบนี้ทั้งนั้นเลย
แต่มันไม่ติดกันนะ
แต่ที่มันไม่ได้ไอ้
ลาก ลากไม้
ตูมเงี้ยมันได้น้อย เพราะว่าพวกหมาล่า
โอ้
ได้แบบ
ดีแล้วผมเรียกก่อน
บอกแล้วว่าถ้าเจอปุ๊บมันจะเป็นสายเห็นมันเป็นสายผ่านเลยเขาสอนมา ที่ไปกอบุกก็ได้
ฟิล์มนู่นขึ้นไปนู่นนะนู่น
มันไหลตามน้ำมาเนี่ย
ไหลตามน้ำ
ใช่ เดินเดินเช็คเลย เช็คลงล่างคนคนบนคน
เอ๊
ขึ้นมาแล้วก็เดินขึ้นมาไม่เห็น
ยังยังไม่ขึ้นผมยังผมยังไม่เช็คเช็คอยู่นี่ โอ้โหขอขอขุดเองได้ไหม
ได้ได้ได้
ปีมปีม
ถ่ายหน่อยพี่
กดบอกบอกน้องกดเลยเฮ้ยเหยียบเพชรเหยียบเพชร
โอ้โห เหยียบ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  กดแล้วพี่
กดไปแล้วอ่ะ
กดแล้วโอ้โห
เอาเวสัมภาษณ์ดิ
เป็นรางน้ำ
เห็นไหมตรงนี้นะ
สุดยอดครับอ่าหมูเอพาเที่ยวนะแปลงนี้ของหมูเอนะครับ
ดูด้วยดูด้วย ครับเออ
สุดจริง
เจอเองขุดเองนะครับ
เจอเองขุดเองนะวันนี้นะมันต้องให้ถึงมือถึงมือนะ
ครับ เออมันต้องอย่างนี้
เรียกอะไรแม่ไม่อะไรหรอกไม่มีคนถ่ายให้อะนะ
เออ
อืม
เออ
ต้องต้องต้องตั้งกล้องมาย้อนไม้
ใช่ใช่ ตั้งกล้องไว้นะ โอ้โห เสียงพรวดพลาดเลย
โอ้โห
มันจะใช่เหรอ
อืม
สวยนะพี่นะ สวยสวยสวย สุดจริง
นี่นะครับของแท้
ของแท้นะครับ สีมงคลใช่ไหม
ใช่ครับ
สีมงคล
สีมงคลมหาโพธิ์
โอ้โห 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 โอ้โห
โอ้โหลองโอ้โห
โอ้โห
กวาดกวาดจอบมาคุย จอบมา
ถากเลย
หาทางดูนี่
อ่า
จริง
นานๆเจอสักที
ว้าว ว้าว ยัง ปวดพลาดเลย โอ้โหใครจะไปเห็นแบบนี้ นะ โอ้โหโอ้โหพี่เอเจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่เจเจอโอ้
โน่นโน่น
ไหลน้ำ
ไปไปไหลไปพี่เอเดี๋ยวขุดเอง
ใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยวขุดให้ เต็มคาราเบลนะทุกคน
นี่ครับของแท้ครับของแท้
ของแท้นะสีมงคลนะของแท้ คอยคอยคอยหมวยหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้
เดี๋ยวยังไม่ได้จ่าย
โอ้ยมูมูมูมานี่
เออ
ทิ้งมัน
เออ
มาท้ายก็มามาทิ้ง
ทิ้งไม่ได้ครับกำลังงัดอยู่ครับนี่
โอ้โห เดี๋ยวใจเย็น
จะเสร็จแล้ว
คุยกับมูเลยว่าตรงนี้มันวายก่อนนะ
โอ้โห ไปไหนอีกอะหมดแค่นี้มั้ง
ครับ
โอ้โหดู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 กัน ว้ายจัดไปไปโอเคพี่เดินไปนู่นเลย เดินถ่ายไปนู่นเลย
ถ้าอย่างไงยังต้องเพ่งที แต่ว่าดอกมันยังไม่ใหญ่เท่าที่นั่น
กล้องไปแล้วนะกล้องไปแล้วนะ
กองมากองมามาดูครับ
โอ้โหมันเลยไม่เอา
ไอ้นี่เอาเอาเมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้นี่มันหลานอันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้นี่น้ามัน
ไปฟาดหน่อยดิไปฟาดหน่อยไหมทุกไอ้ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวดอกหัก
หนักหนัก
เยเยเนี่ยเกาเอาไอ้นี้ออกด้วยนะ
ไปเร็วเร็วรีบไปถ่ายเลย
ดอกมันช่ำน้ำนะไม่งั้นไฟจะถึงบ้านแล้ว
โอ้โห มันไหลไปนู่นนะผมยังไม่ขึ้นมานี่ไง
นี่
โอ้โห หมูเอ๋ชอบ หมูเอ๋ชอบเย
อืมนู่น้นู่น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 
เอ้ย
นู่นนู่นนู่น
ว้าว
เออก็ถ่ายไว้เดี๋ยวเราเข้าไปเอาลูกออกมา
เอ้ ย
โดนนิ้วตัวเองติดนิ้วตัวเองใช่
อ่ะ
อย่างนั้นอะ
ยัง
รีบ
มันน่าจะลากไปมันลากไปนู่นนะผมเข็นตัวนั้นผมยังไม่ได้ขึ้นเดินขึ้นมาเลย
ฮะ นี่
เลยเรียกพวกเนี่ยมันไปจากนู่นละอันนั้นลูกมันอันนี้แม่มันอยู่นี่
อืม
ตัวที่ทางนั้นอะเดินฝั่งนู้นแล้วก็วนกลับไปทางที่รถลงอะ
เนี่ยบนนี้
เหชอบเลยนะ
วนกลับไปทางที่เราลดลงที่เราลงข้ามขอนไม้นั้นนะ
จัดการเองเลยนะครับ
พอถึงขอนไม้จำได้ป่ะห้าห้า
เออเหจัดการเองนะ
นี่ถ้าถ่ายขึ้นไปตรงนี้สวยพี่ออส
รถโล นะ
เนี่ยถ่ายขึ้นไปตรงนี้สวย
หวานเจี๊ยบ
มันจะเห็นเห็ดหมดเลยเนี่ยถ่ายตรงนี้
โอ้โหนี่นี่นี่เห็ดป่ะมันรู้ทักเต็มเนี่ย
เหยียบพั่วไปแล้ว
ผมว่าถ้ามันดีเลยเต็ม
เอามีปู
นี่เนี่ยถ่ายถ่าย
แสงมันมืดนะหมู
ใช่ไม่เป็นไรพี่
มีพ่อแม่มาแล้วไอ้
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนนั้นก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปอยู่ข้างบน
นี่ถ้าว่าเมื่อกี้ผมเดินมาแล้วนะ
เออ
ผู้ชี้อุ้มตาข้ามมาเนี่ย
อ๋อพี่เอาติด
เออ
ทำไมเซ็ตผมหมด
ติดขี้
นั่นแหละ
นะ
ติดขี้ใช่ไหม
ว้าว
ขี้น่ะเนี่ยมันนี่แหวะขี้น่ะเนี่ย
สุดจริง ดีนะเรียกมา ถ้าหมูเอเรียกนี่ หมูเอเรียกไม่มีนะสามดอกแล้วหมูเอแค่เองนะครับนะ
โหเนี่ย นี่ที่ผมได้ดูเลยแบบนี้เลยเออเพลงแบบนี้เพลงแบบนี้ทั้งนั้นเลย
แต่มันไม่ติดกันนะ
แต่ที่มันไม่ได้ไอ้
ลาก ลากไม้
ตูมเงี้ยมันได้น้อยเพราะว่าพวกหมาล่า
โอ้
ได้แบบกำลังบานอ่ะ
เอาเลยพี่บรรเลง
อ๋อถ้ามาถ้ามาก่อนก็จะได้แบบนี้
บรรเลงเพลงช้าง
ใช่ทีนี้ที่ผมถึงได้ทิ้งมาก่อนไง แต่เนี้ยมาก่อนกระดันห้ามมาเห็นอีก เวนแท้
<laughs> ผมเห็นก่อนไงเลยลากขึ้นอย่างนี้เลย
มันมีพี่มีน้องบอกว่ามันมีพี่มีน้องทานเลยเขาสอนมา
เออ
ๆใช่ใช่มันต้องเดินวนเลยนะ
ถ้าหมูเอไม่เจอถ้าหมูเอไม่ฉีกขึ้นมาไม่เจอนะพี่นะถ้าผมไม่ฉีกขึ้นมาผมว่าผมเดินขึ้นมานะ
บานทิ้ง
บานทิ้งเลยเชือกแปลงเนี่ย
ผมผมเออจะข้ามมาอยู่แล้ว
พวกพี่เดินไปนู่นแล้วผมขึ้นไปนี่ว่ะเอะใจว่ะ มาเจอโอ้โห
มีใครมีมีใครขึ้นไปยังเนี่ย
ยัง
มีพี่อื่นขึ้นไปนี่
ขึ้นไป
รู้ละพอข้ามเข้าใช่ป่ะ
อ่า
แล้วก็วนในทางที่เรารถเราลงอ่ะเพราะตอนที่เรารถเราลงเรายังไม่ได้ดูกันเลย
วนกลับ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
มันเป็นไล่เทือกเดียวกัน
ใช่ใช่
แล้วเราวนไปเลยแล้วแน่ก็มาแล้วก็เสียเวลาแล้ว
เออนะ จะเจอถ้าเจออย่างเงี้ยน่าเดิน
เออ
ยังมีกำลังใจเดินอยู่
เนี่ยมันพอข้ามไปเนี่ยวนขวามันก็จะไปที่รถจอดทีแรกอ่ะ
โอ้ เต็มคาราเบลเลยแปลงนี้แปลงนี้ต้องมีถึงสองโลไหม
หวานเจี๊ยบเลย ได้ โลโลโลไม่ขาด
โลไม่ขาดอยู่แล้ว
ใช่
เออเจออย่างนี้มันมีกำลังใจหาหน่อย
เดินเดินกับแป้วนะ
อืม
เออ
เดินขาลากนะครับ
หมูเอเปิดก่อนนะต่อตามด้วยพี่เอนะทุกคนโอ้โห ต้องให้หมูเอเปิดตลอด
เนี่ยเนี่ยเชื้อมันจะลงจากตรงนี้ไป
ผมผมเปิดงานตลอดอะ <laughs> เปิดงานแล้วเรียกตลอดเลย
เออจริงนะมู่เจอก้อนเลยนะ
ใช่ผมเจอตลอดแล้วผมก็เรียกตลอดอะ โอ้โห
เดี๋ยวนะลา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 กลับไปนี่ลาอาทิตย์นึงเลยนะ
ใช่ครับเอ้ย หวานเจี๊ยบ พี่เอถ่ายรูปจะไม่เสร็จอีก
นี่ครับนอนถ่ายเลยนะครับเยอะจัดนะครับ
ตอนถ่ายเลย เอมาเดี๋ยวพี่ขึ้นไปนู่นเลยเดี๋ยวถ่ายไหลลงมานู่น
ที่แท้มันอยู่ไหนยังไม่รู้นะ
ฮะ ด้วย
ข้างล่างแท้หมดเลยวะไอ้ที่มันขุดอะ
ใช่แล้ว
แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวยังยังเดินไม่ทั่วเพราะว่าตอนนั้นมันดอกเล็กไงเราเดี๋ยวต้องเดินอีก
เทโยนโยนที่แท้ผมดิ
แล้วมันเป็นสายอย่างเดียวนี่
ใช่เป็นสาย
เป็นสายผมบอกว่าถ้าเจอถ้าเจอดอกเดียวก็ช่างต้องมาหาบริเวณนะห้ามรัศมีห้าห้าเมตรอ่ะ
ดีนะพวกเขาเดินมาไม่ไม่ขึ้นมาก่อนโอ้โห
เห็นไหม
ดีแล้วผมเรียกก่อน
บอกแล้วว่าถ้าเจอปุ๊บมันจะเป็นสายเหตุมันเป็นสายสารเลยเขาสอนมา ที่ไปกอบุกก็ได้อย่างนี้
เดี๋ยวลืมกดนี่เรียบร้อยเลยนะแปลงใหญ่ๆได้ลืมกดโอ้โห
แบบวันนั้นเลย สองแปลงสองแปลงนี้ได้เรื่องเลย
หมูเอชอบแบบนี้หมูเอชอบ
แค่ไม่เหนื่อยเลยอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ไง เปิดงานตลอด จัดไปเรามันทีมงานเดียวกันอยู่ละ
แต่กอบุกขึ้นจริงๆกว่านี้อีกอะแน่นกว่านี้อีกกอบุกอะแล้วดอกใหญ่กว่านี้
ใช่
ดอกอย่างเล็ก
นี่ดอกกลาง
แล้วแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นทีเราเดินอย่างเงี้ยต้องเดี๋ยวก็เจอ
ป่านนี้ ตัวป่านนี้ต้องเต็มกระเป๋าหมดแล้วถ้ามันขึ้นจริงๆอะนะ ของผมมันจะคมอะเฉือนได้เลยพี่เอ
ไอเอ็มพีเอโอเคนั่นแหละ อ๋อโอเคสองคน
โอ้ยกำลังสวยเลย
เออ
เออ
เจอแบบนี้ก็ชื่นใจน้อยเนาะพี่เนาะ เสียงดังนะทุกคน
หันมาขาวๆคิดว่าคิดว่าไม่ใช่น่ะ
อ่า
คิดว่าเห็ดเมา
เมา เราไม่เคยเจอเยอะไงเรามานี่เราไม่เคยเจอเยอะเราเลยตกงงไง
เอ อเนี่ย เยอะสุดในที่หามาทั้งคืนเนี่ย
อืมทั้งหมดเลยแหละ
ถ้าเจอแบบนี้มันก็โอ้โห
โอ้กำลังใจเดินหามีเพียบเลย เห็นตั้งแต่ของพี่ออสแล้วแต่มันห่างเกินของพี่ออส
แล้วมันขึ้นมาเยอะนะ เนาะ
อืม
ขึ้นมาเยอะ
เออแต่มันดอกใหญ่ดอกของพี่ออสดอกใหญ่จริง
ดอกใหญ่แต่ว่าขึ้นมาเยอะแหละ
ดอกสวยเลยแหละ
โอ้โห ว้าว เฮ้ยเฮ้ยสุดจริงนะรู้จักหมูเอพาเที่ยวไหมครับอันนี้
รู้จักช่างเอไหม
เออช่างเอในตำนานนะครับเออจัดไป
รู้จักช่างเอเปล่า
โอ้โหเกือบสองโลอะแปลงเดียว
ก็ใช่ไงถึงจะบอก
นะ โอ้โหไปตามไปต่อทุกคนไปสุดจริงไป กดเลยพี่